สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาตามสัญญานะที่ได้บอกกับ คอพ่วงข้างไว้นะว่าทำเสร็จแล้วก็จะ ถ่ายลงให้ดูนะพ่วงข้างเมื่อ คลิปก่อนที่แล้วไปที่ทำ ขู่นะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้นะอันนี้ก็จะว่าปู แผ่นสแตนเลสนะแบบเป็นสแตนเลสเกรด304อะนะ แบบดูดไม่ติดอะนะไม่เข้าสนิมอะนะก็จะ ปูทั้งล่างทั้งข้างอะนะ แต่ด้านล่าง พอประกอบเข้าแล้วมันจะดูเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณข้างล่างก็จะ ใช้เป็นเหล็กฉากอะนะเหล็กฉาก ทั้งหมด ถ้าถามว่าทำไมถึงเอาเหล็กฉาก ที่ชอบทำเหล็กฉากเป็นโครงสร้างมัน ช่วงด้านล่างอะนะเพราะว่า เหล็กฉากมันไม่มีรู ถ้าเหล็กมีรูแล้วบางทีน้ำมันเข้าในรูมันก็ขังในนั้นอ่ะขัง ในรูนะมันก็ ทำให้เข้าสนิม ไวมากอะนะ แต่ถ้าเหล็กฉากมันไม่เป็นรูอะนะ พอโดนน้ำโดนอะไรมันก็ไหลผ่านออกไปมันไม่ค่อยเป็นสนิมง่ายๆนะ ก็เลยเลือกวิธีที่จะใช้เป็นเหล็กฉาก โครงข้างล่างก็จะเป็นเหล็กฉากรุ่นนี้นะหนา หนามากๆเลย พอทำเสร็จแล้วเราก็ จะมาพ่นสีพ่นอะไรให้อะนะมัน ป้องกันสนิมด้วยนะ ถ้าถามว่า ช่างช้างเนี่ย ทำอะไรกันแน่ ทำรถตุ๊กๆหรือทำพ่วงข้างกันแน่ จริงๆแล้ว ผมก็ทำทุกอย่างอะนะเท่าที่ความสามารถตัวเองมีอะนะ จะเป็นงานเชื่อมงานอะไรก็ทำหมดนั่นแหละ อะไรมาส่วนมากก็ จะทำได้ทุกอย่างอะนะ อันไหนทำได้เราก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็ ไม่ได้ทำนะแต่พวก โครงสร้างโครงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น งานถนัดของเราอะนะ แต่มาถ้าตรงจังหวะกับงาน ไม่ว่างก็ไม่ได้ทำอะนะไม่ได้ทำให้อะนะ อันนี้ก็ ทำป้ายอะนะทำที่ติดป้ายเขาก็สั่งให้ทำ ทำเสร็จก็ แข็งแรงมากเลยนะ พวก ตัวล่างที่จะรองรับของอันนี้เขาจะไปขายพวก อะไรก็ไม่รู้นะก็อันนี้แหละ ชานมไข่มุกอะไรเนี่ยเขานะ จะถ่ายให้ดูช้าๆนี่ จะออกมาเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเรามาปะ ปูปะอะไรส่วนมากผมจะไม่ค่อยปะ เฉพาะไอ้อันที่มัน ผุออกอะนะผมรื้อทิ้งหมดเลยทั้ง อันอะนะมัน ถ้าจะมาปะ เอาเฉพาะที่มันอ่ะมันก็อย่างนั้นงั้นแหละ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วผมก็ รื้อทิ้งหมดเลยรื้อทิ้งแล้วก็มา ทำขึ้นใหม่ไปเลยเป็นเหล็กฉากมันจะความทนทานมันจะมีสูงกว่าเหล็กไอ้ แป๊บอะนะ เหล็กแป๊บพอเวลาเราเชื่อมเราอะไรเราเชื่อม เป็นรูนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็น้ำเข้าได้พอน้ำเข้าได้มันก็ไปขังอยู่ในนั้นนะ พอไปขังอยู่มันก็สนิมกินมาจากข้างในอะนะ ทำให้เหล็กขาดได้ไวมากอะนะแต่ถ้าเราเอาเป็นพวกเหล็กฉากอะผมว่ามันจะ work กว่านะเพราะว่ามันไม่ได้มา มีน้ำมีอะไรขังอะนะ นี่ ก็ จัดไปให้แล้วแหละไอ้คอกับ คอพ่วงข้างอะนะ ก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะก็ทำเสร็จออกมานะ เมื่อก่อนเดี๋ยวจะถ่ายอันเก่าให้ดูที่รื้อออกมา นี่ก็คืออันเก่าที่รื้อออกนะมันเป็น สแตนเลสแบบดูดติดนะมันก็เข้าสนิมนะ นี่ก็คือ ที่รื้อออกจาก พ่วงข้างคันนี้นะมันก็จะเป็นประมาณ อย่างนี้มันผุหมดเลย ผุแทบไม่มีชิ้นดี ก็เป็น อะไรเก่าเขาที่รื้อออกนะ ก็จะรื้อทิ้งหมดไปเลยเพราะว่าอย่าไปเสียดายมันเลย มันผุไม่มีชิ้นดีแล้ว เนี่ยถ้าเขา ฝากนะก่อนจบคลิปนะถ้าไอ้พ่วงข้างท่านใดได้ดูอยู่นะคิดจะทำ แก้ไขดัดแปลงตรงไหนอะไรนี่ก็ นำมานะถ้าวงเล็บนิดนึงว่า ถ้าว่างอะนะถ้าว่างก็จะทำให้อะนะแต่ถ้าไม่ว่างก็คงจะเลื่อนกันไปอะนะ คลิปนี้ก็จะมาแบบ เป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าจะได้รีบไปทำไอ้งานไอ้สแตนเลสไปเชื่อมสแตนเลสให้เขานะเขามาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานอีกสักพักเขาก็คงจะมาเอานะ แล้วเขาว่าเอา ก็คงจะจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ